ฟ์สดถูกปิดกั้นถูกลดค่าการมองเห็น จริงหรือไม่หรือเราแค่มโน สวัสดีครับ ก็ยินดีต้อนรับทุกท่านเข้าสู่ช่องในตัว Infinity 88 partner อะไรที่กับ TikTok ประเทศจีนผู้บริหารกองถ่ายทำปั้นคุณสู่ดวงดาว TikTok ผู้รู้สอนหาเงินออนไลน์แบบมืออาชีพ วันนี้พาเพื่อนๆนะครับ มาดูเรื่องของการที่หลายๆคนชอบบ่นว่าขึ้นไลฟ์สดไม่มีคนดูถูกปิดกั้นบ้างถูกลดค่าบ้างเดี๋ยวจะพาไปเช็คนะครับว่าเฮ้ยเราถูกทำแบบนั้นจริง ๆ หรือเปล่าอะว่าแล้วก็ไปดูกันเลยนะครับ แล้วก็อย่าลืมแชร์ด้วยแล้วก็ช่วงท้ายนะครับ ผมจะมีเคล็ดลับให้ด้วยนะครับ ดูให้จบ
เราไปเช็คกันนะครับว่าไลฟ์สดของเราเนี่ยนะครับมีเรื่องของการละเมิดไหมถูกลดค่าไหมหรือถูกปิดกั้นหรือเปล่าให้เราไปที่3ขีดของเราเลยนะครับ3ขีดข้างบนไปที่เครื่องมือผู้สร้างครับ ไปที่ไหนครับ ไปที่ศูนย์รวมไลฟ์อ่ะ เสร็จแล้วให้เพื่อนๆเลื่อนลงมานะครับ เพื่อนๆจะเจอคำว่ากฎและนะครับคำแนะนำคลิกเข้าไปครับ เมื่อเราคลิกเข้ามาเพื่อนๆจะเห็นคำว่าข้อจำกัดนะครับ คลิกเข้าไปเลย อ่ะถ้าของใครนะครับดำเนินการอยู่แปลว่านะครับ คุณเคยทำผิดกฎหรือว่าการไลฟ์สดอะไรต่างๆ เพราะฉะนั้นตรงนี้เนี่ยนะครับก็เข้ามาเช็คได้เลย ส่วนประวัติตรงนี้เขาก็จะบอกว่าเราเคยทำไหมอะไรไหมเนาะอ่ะก็ลองเข้ามาเช็คกันประมาณนี้นะครับ เพื่อนๆจะได้รู้ว่าเอ๊ะเราทำผิดกฎหรือเปล่านะครับ
อ่ะเห็นวิธีการกันแล้วนะครับว่าเราเข้าไปเช็คยังไงทีนี้นะครับสิ่งที่เราจะต้องทำต่อไปคือ ถ้าวันนี้เราขึ้นไลฟ์สดไม่มีคนดูนะครับ เราต้องไปเช็คต่อว่า 1 เราการไลฟ์สดของเรามีคุณภาพไหม 2 คลิปนะครับคลิปของเรา คลิปที่เราทำนะครับมีผิดกฎชุมชนไหมเสียงเพลงละเมิดไหมมีเสียงเพลงถูกเอาออกไหมนะครับโดยส่วนใหญ่ทุกคนเนี่ยเสียงเพลงถูกเอาออกเนาะก็เลยถูกลดค่าแล้วก็เราทำคลิปก่อนขึ้นไลฟ์สดหรือเปล่านะครับ3ก็คือทำคลิปก่อนขึ้นไลฟ์สดไหมนะครับอันนี้ก็เป็นประเด็นสำคัญและที่สำคัญต่อมาก็คือหัวข้อ ของการไลฟ์สดของเพื่อนๆเนี่ยนะครับมันสอดคล้องไหม มันโอเคกับการที่คนเขาอยากเข้าจะมาฟังหรือเปล่า หรือบางทีเราไม่รู้จะคุยเรื่องอะไรหัวข้อมันไม่น่าสนใจ คนเขาก็ไม่เข้ามานะครับ เพราะฉะนั้นการที่เราขึ้นไลฟ์สดเนี่ยมันมีองค์ประกอบหลายอย่างนะครับ ไม่ใช่แค่ว่าขึ้นไลฟ์สดอย่างเดียวแล้วเราจะประสบความสำเร็จได้ มันมีองค์ประกอบเยอะแยะมากมาย เพราะฉะนั้นวันนี้ก็อยากให้เพื่อนๆเนี่ยลองวิเคราะห์แล้วก็ดูให้ดีนะครับว่าเกิดจากอะไรเนาะชื่นชอบคลิปนี้ฝากไลค์ฝากแชร์นะครับ แล้วก็ติดตามช่องในตุ๊ก Infinity 88 สไลด์ดีมีที่นี่นะครับ